สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Plants vs Zombies กันนั่นเองเป็น พืชปะทะซอมบี้โอเค ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ มาเล่นเกม นี้ดีกว่านะ และผมได้เล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกดีมาก เริ่มเลยเลเวล2นะของด่าน จริงๆผมได้เล่นไปสักพักแล้ว ของด่าน หลังบ้านนั่นเองใช่ ด่านที่2แต่ผมติดปัญหากับไอ้ตัวนี้มากเลยเนี่ย ว่าผมจะเอามันลงยังไงเจ้าซอมบี้ฟุตบอลเนี่ย ต้องใช้ตัวนี้เป็นประโยชน์แล้วแหละ ตัวอะไรดีเชอร์รี่แล้วกันเอาต่อไปเอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันมา เริ่ม มา เอ้ยโดนอะไรเดี๋ยว มา ทุบ เอาละนี่ sunflower ทานตะวัน เวอร์ซอมบี้เวอร์ก็มีมาแล้ว โว้ซอมบี้มาตรงนี้เลย ไปก่อน เอาละเจ้าซอมบี้ แน่จริงแกก็ มาสิ เร็วหน่อยรีบโตตัวระเบิดโตแล้ว ไม่ใช่หยิบกล้วย โอ้โหมาอีกแล้ว ว่าทานตะวันหล่นเร็วที่สุดเลย มา เอาตัวระเบิดไป ใบบัวก็หล่นเร็วหน่อย ดูกันว่าซอมบี้จะมาทางไหน แต่ต้องมีซอมบี้ฟุตบอลมานะเอาตัวกระโดดทับมาเลย นะ ไม่ต้องการเชอร์รี่ก่อนนะเอาแล้วซอมบี้มาแล้วยิง เอากินไป ซอมบี้ โอ้นี่เกิดทำอะไรฉัน อีกเป็นสี่เอี้ยตายโอ้มาอีกตัวหนึ่งเหรอก็จัดการมันสิรออะไร เอาแล้วตอนนี้เจ้ากลวย งำงำงำเจ้ากลวย งำแล้ว ต้องเก็บผักตัวนี้ไว้เพื่อ ดูนะว่าโอ้ เพิ่งสังเกตมีธงสองธงด้วย ตรงนี้เรา มีซอมบี้มาจากตรงไหนโอ้โหตรงนี้เลย ไม่กลัวเรามีเงินเยอะ นี่เก็บแสงอาทิตย์ มา โอ้โห โอ้โห400เลย ได้มา400 บาทเลย ซอมบี้ มาอีกแล้วมา ยิงเลย ซอมบี้ปกติมา พืชปะทะซอมบี้ ของจริง เอาแหละ วางไว้เป็นใบบัวเลย วางไว้เป็นใบบัว แล้วที่300 300 โน่ โน่ กินสิกินสิ เอาเลยเอาแหละค่อยๆวางนะต้องระวังซอมบี้มันฆ่าละ ใช่แล้วระวังซอมบี้ฆ่ามัน เอาแล้วซอมบี้ขี่เป็ดมาแล้ว ซอมบี้ขี่เป็ด ใส่ห่วงยางเป็ดมา ยิงสิยิงสิเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้อ่านหนังสือมา ซอมบี้อ่านหนังสือ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้เกือบไปแล้ว เจ้าตัววอลนัทเอาแล้วธงที่หนึ่ง ได้เกิดขึ้น เอาละมา จะเจอตัวอะไรบ้างมา ธงแรกนะ ธงที่หนึ่ง เอาละ ได้มีตัวอะไรเกิดขึ้นมั่ง เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะถังน้ำเฮ้ยเดี๋ยว วอลนัทมา ตัวถังน้ำนี่อึดมาก อึดมากตัวถังน้ำ ตายแน่เลย ไม่ เฮ้ยจัดการตัวถังน้ำเร็วๆหน่อย ตัวถังน้ำไม่มันอึดมากตัวนี้ โอ้โหโอ้โห เร็วๆโอ้ไม่โต เอ้ยโตเรียบร้อย โตทันนะดีที่มันโตทัน ไม่นั้นนี่เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ฉันตายแน่นอนไม่ไอ้ถังน้ำมาอีกแล้ว ทำไงดีโอ้โห มา ต้องใช้เชอรี่จริงๆเหรอ แบบไอ้ ตัวถังน้ำมันอึดมาก ซอมบี้มันมาแล้วเหรอยังมาอยู่ยังมาอยู่ ยังมาอยู่มา แน่จริงก็มาสิไอ้ซอมบี้ ไม่กลัวหรอกเอาแหละ โว้ มั่วกับ เฮ้ย มาแล้วสิ เอาแล้วพวกแก แต่ว้าว ดูเหมือนว่า โหดมากเอ้ย มันโดดลงน้ำอีกโอ้เหมือนเชอรี่จะโหลดเร็วกว่าวอลนัท เหมือนเชอรี่จะโหลดเร็วกว่าวอลนัท ตอนนี้ก็ไอตัว ผักกระโดดทับนี่ยังไม่ได้ใช้สักตัวหนึ่งเลยเพราะซอมบี้ฟุตบอลยังไม่มา ใช้ในยามฉุกเฉินนะไอ้นี่ก็มาอีกแล้ว ถังน้ำนี่มันก็มาอีกแล้ว เอาใบบัวไปถ่วงเวลาดีกว่า ใบบัวมาถ่วงเวลา กิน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 แล้วแล้ว แล้วแล้วเฮ้ยใบบัวมาถ่วงเวลาหน่อย เฮ้ย ไม่ แต่เรามีวอลนัทอยู่แต่ถ้ามันกินวอลนัทไปหมดละข้างหลังมันมีตัวหนึ่งมา ตายแล้ว ทำไงดี เราจะมีวอลนัทกัน ไม่รู้เลยไงว่ามีซอมบี้อยู่นั้นจะยิ้มทำไม ไม่ยิ้มให้ซอมบี้กินใช่ไหมเอาแล้วเริ่มหน้าบึ้งแล้ว เริ่มหน้าบึ้งแล้วเอาแล้วซอมบี้แกซอมบี้อะไรกิน มาแล้วโว้ได้เงินมาเป็นพันเลย เอาไม่ มันตามมาอีกแล้วไม่ตัวนี้มันก็เร็วจัง เอ้ยยายนี่มันก็เดินเร็วจัง เอาแล้ว ถ่วงเวลาไว้ก่อน ไหนแล้ว ใช้ในยามฉุกเฉิน ผมจะใช้ในยามฉุกเฉินนะเจ้า เชอรี่กับเจ้าผักกระโดดทับ เอาแล้วธงสุดท้ายมา ซอมบี้ฟุตบอลมาแน่นอน นะ มาทางไหนมาดูกัน ซอมบี้ฟุตบอล นี่ตรงนี้ตรงนี้มา วิ่งมาแล้ว รถกระโดดตุ้ม แล้วเชอรี่ ตุ้ม ระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม จริงๆก็มาสิซอมบี้ เหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวเอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลยนี่ได้ผักสามหัวมาแล้ว350 บาท ผักสามหัวมา เอาละ นี่นะยังเหลืออีกเยอะเลย กดก็ไม่ได้นะ เอาแหละกดก็ไม่ได้ ลองด่าน ด้วย ด่านแบบนี้คือผมจะตายในเลเวลที่9นี่แหละนะเล่นยากมากเลเวล9เนี่ยเมื่อตอนนั้นผมตายในเลเวลนี้นี่แหละมา ในด่านที่เป็นหลังบ้านตอนกลางคืนนะผมตายในเลเวล9นี่แหละนะตายบ่อยมากเพราะว่าไอ้ซอมบี้กระโดดข้ามนี่แหละนะมัน มากระโดดนะแล้วก็ข้ามไปนะ ซึ่งผมก็จัดการมันไม่ได้สักทีจนจัดการได้ นะ จนข้ามมาในเลเวลที่มีบอสแล้วก็จบได้ เอาแหละมา รอบนี้เป็นซอมบี้นักดำน้ำ เอาแหละเราต้อง ใช้ ของให้ ที่มีค่านะเอาแหละ จำนวนจำกัดนะ เอาตัวอะไรออกดี <laughs> ต้องการตัวระเบิด สามหัวออกดีกว่า เอาตัวสามหัวโอ้ยสามหัวสิไม่ใช่สามหอ เฮ้ย ชื่อผิดอีกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวนะมัน ได้กี่ตัวดูหน่อย1 2 3 4 5 6 7ที่ใส่นี่มันใส่ได้แค่7ตัวเอง เกวน ฟันเน็ต โอเค เดี๋ยวตอนเย็นมีอีกคลิปหนึ่งนั่น เดี๋ยวตอนเย็นมีอีกคลิปหนึ่งนะ เอาแหละมา เจ้าซอมบี้ เจ้าซอมบี้แน่จริงก็มาสิ เอาล่ะ เจ้าซอมบี้ เจ้าซอมบี้ นี่ไง เกวนเน็ต ซอมบี้มันบอกว่าเกวน นะมันบอกว่าเกวน ว้ามันร้องแบบนี้เลยเอ้า ตรงนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วรีบโหลดหน่อย ไม่เป็นไร เอานี้ไปเลย เอาแหละเจ้าซอมบี้ โอ้เดี๋ยวนะมาเยอะเมื่อไหร่มาเยอะเมื่อไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พอดีเลยพอดีเลยแล้วจริงก็มาสิ ดักสองทิศทาง ดีนะที่ด่านแบบนี้มันไม่ใช่ ไอตัวซอมบี้ที่มันยิงน่ะไม่นั้นตายแน่เลย แล้ว รีบโหลดหน่อย ยิงทีละสองตัว เอาละเจ้าซอมบี้ โอ้กล้วยมาเลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นไอ้กล้วย ใจเย็นก่อนไอ้กล้วย ใจเย็นก่อนนะไอ้กล้วย มันมาเอาละเจ้ากล้วยตายแน่ ไหนๆแล้วเจ้ากล้วยกดผิดเอ้า กดผิดเอ้ากดผิดอีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว กดผิด เสียเงินไปเยอะเลย กดผิดเสียเงินไปเยอะเลยอ่ะ กดผิดเสียเงินไปเยอะเลยอ่ะ เสียเงินไปเยอะเลย300 บาท 300 บาทเจ้าซอมบี้เอากลวยก่อน แล้วก็พวกกลวย พวกที่ ตายทุกตัว พวกที่แบบว่ากลวย ทุกตัวตายแน่ เราข้ามไปธงสองก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ธงหนึ่งสิไม่ใช่ธงสองเออเอาแล้วธงหนึ่ง ว้าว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  เดี๋ยวจะรู้มันบักเลือดมาเลยนะ ซอมบี้เลยเดี๋ยวรีบมาหน่อยวอลนัท วอลนัทโอ้ซอมบี้เยอะกันจังเลยพวกแกจะมา ไปไกลๆเลยนะมาชุมนุมอะไรแถวนี้เอาแล้วซอมบี้นักดำน้ำ เดี๋ยวนะขอตัวนี้มาหน่อย กระทืบ น้ำ เจอ ทานตะวัน แล้วซอมบี้นักดำน้ำ กำลัง นี่นะมันมองไม่เห็นซอมบี้นักดำน้ำหรือไง นั่นไงมาแล้วอีกตัวนึงเลย เอาแล้วกิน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  เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งอีกแล้วโอ้โหกระโดดหลบลูกสวุธเอ้ยหลบลูกกระสุน <laughs> หลบลูกกระสุนเอาแล้วเอาแล้วนี่ พอมันมองเห็นปุ๊บมันก็จัดการ แต่จะเป็นอะไร ที่ยุ่งยากถ้าเกิดว่ามีระเบิด เอาละ เฮ้ยตกน้ำไปสิโดนกระทื บ เอ้ยเอ้ยไอ้กล้วยมา ไอ้กล้วยมา ตายแล้วไอ้กล้วย โรงงานผลิตเงินชัดๆงานโรงงานผลิตเงินชัดๆคุณดู โรงงานผลิตเงิน นี่มันโรงงานผลิตเงิน เรียบร้อยตาย โรงงานผลิตเงิน นี่มันโรงงานผลิตเงิน เงินเยอะไปไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหซอมบี้เดี๋ยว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 ใจเย็น ทานตะวันทานตะวันเอา เดี๋ยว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 เอาตัว50มาก่อนเอาตัว50มาก่อน เอาวัวนัดมาวัวนัดมาเอาวัวนัดมาเร็ว เร็วเร็วก่อนที่จะมีซอมบี้มา เอาแล้วงำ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 เรียบร้อยตาย รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายมาแล้ว ดูซิว่านักดำน้ำมันจะเป็นตัวอะไร โอ้โหสอง ตูมไปที มาแล้วกระโดดตูมไปสอง ไปสองสิ แหละเจ้าซอมบี้ไปสองเลยเอาแหละเอ้ย เอาแล้วสิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังตายแล้วนี่รอบสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยระวังตาย มาแล้ว โอเค ได้ตัว25มาแล้ว โอ้ย นี่แหละ โอเค โอเคปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันนะโอเค ปิดคลิปก่อนเลยแล้วกันนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสังด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ